สั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับผมก็คือกดตัวล็อกค้างเอาไว้ สามถึงห้า วินาทีนะครับรถก็จะสตาร์ท auto อัตโนมัติให้นะครับ สวัสดีนะครับพบกับ BKKSMARTCAR THAILAND นะครับที่ เอ โท มันดิฟนะครับวันนี้มารีวิวตัวนี้เป็นตัว Toyota Estima นะครับผมเป็นรถตู้นะครับรถตู้อเนกประสงค์นะครับมาติดตั้งเป็นระบบ SmartKey Keyless นะครับผมระบบ SmartKey Keyless หมายถึงว่าเราเดินเข้าไปใกล้รถรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมก็จะมีเสียงไซเรนดังสองครั้งนะครับถ้าเราเดินห่างตัวรถมารถจะล็อกอัตโนมัติให้นะครับโดยจะมีเสียงดังหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราดูนะครับก็ระยะห่างประมาณ สามถึงห้า เมตรรถจะล็อกอัตโนมัติให้ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ประมาณนี้นะครับ เดินเข้าไปใกล้ก็ปลดล็อก ครับไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายข้างในกันนะครับผมตัวนี้มาติดพร้อมกับตัว ประตูเซ็นเซอร์ เปิดกด ทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เราใช้งานให้สะดวกขึ้นสำหรับเด็กๆนะครับไม่ต้องดึง เดี๋ยวทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ประตูพอดีลูกรถลูกค้าประตูฝืดมากนะครับก็จะเซ็นเซอร์ปิด ติดตั้งฟัง ฟังก์ชันใช้งานภายในก็เป็นระบบ Push Start นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในนะครับผม ระบบที่ติดเพิ่มมาภายในก็เป็นระบบตัว Push Start นะครับให้เราใช้งานรถ ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการเหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่ม Push Start ได้เลย ครับ ระบบใช้งานในรถก็เหมือนกับพวก รถรุ่นใหม่ๆตัวท็อปนะครับทำให้เรา ใช้งานรถได้ง่ายขึ้น รีโมทที่ได้ก็จะได้เป็นรีโมทสองตัวลักษณะนี้นะครับรีโมทก็จะมีดอก ฉุกเฉินซ่อนเก็บข้างในนะครับรีโมทสามารถเลือก ได้นะครับว่าต้องการรีโมทหน้าตาแบบไหนนะครับทางร้านก็มีให้เลือกนะครับเดี๋ยวไปดู ระบบตัว Push Start ก่อนนะครับผมตัว Push Start ตัวนี้ หลายๆครั้งลูกค้าเวลาติดตั้งมักจะถามว่าถ้าติดตั้งระบบ Push Start แล้วระบบกุญแจเดิมยังใช้งานได้หรือเปล่ายังใช้งานได้นะครับระบบกุญแจเดิมทุกอย่างก็ยังอยู่ข้างในเบ้าเดิมสามารถเสียบกุญแจสตาร์ทได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเรา Push Start มาตั้งทับเพื่อให้การใช้งานสะดวกสบายหรือบางท่านอยากจะติด ภายด้านนอกก็ได้นะครับตัวนี้เราก็จะ ทำฝา cover ปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับกรณีถ้าระบบ Push Start ใช้ไปแล้วมีปัญหาก็สามารถเสียบกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับนี่คือระบบ Push Start ที่ทางร้านติดตั้งให้นะครับผมมาดูฟังก์ชันการใช้งานของรีโมททั่วไปนะครับหลังจากเครื่องยนต์ติดแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องบอกว่ารีโมทเดิมของลูกค้าที่ลูกค้ามีนี่คือ รีโมทเดิมก็คือล็อกคลายล็อกปกตินะครับแล้วก็ส่วนสำหรับประตูสไลด์ของรุ่นนี้อ่าเขาจะมีรีโมทแยกมาให้แบบนี้สองตัวเป็นรีโมทของศูนย์นะครับก็คืออ่าเปิดสไลด์ซึ่งอ่าจะต้องพกรีโมทถึงสองตัวติดตัวไปประมาณนี้นะครับทำให้ ก็ไม่ค่อยจะสะดวกสบายนะครับเราเอารีโมทสองตัวนี้มารวมเป็นรีโมท Smart Key ในตัวเดียวกันก็จะได้ระบบแบบนี้มานะครับก็คือตัวเดียวสามารถใช้งานครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นล็อกรถคลายล็อก สั่งเปิดประตูสไลด์ซ้ายหรือก็ขวาแยกกันอยู่นะครับผม ข้อดีของระบบ Smart Key หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วระบบ Smart Key สามารถทำงานอิสระได้ก็คือการล็อกประตู ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ รีโมทเดิมไม่สามารถทำได้นะครับแล้วก็คลายล็อก ใช้งานอิสระนี่ก็ข้อดีของเขาก็คือถ้ามีบุตรหลานหลับอยู่ภายในรถเราต้องการจะไปทำธุระ ข้างนอกเข้าปงเข้าปั๊มแวะตู้ เอ ที เอ็ม อะไรแป๊บเดียวแล้วก็สามารถล็อก โดยที่ให้บุตรหลานหรือบางท่านเลี้ยงสุนัขหรือน้องหมาน้องแมวก็ให้เขาอยู่ในรถเปิดแอร์ไว้เขานะครับ จะได้ security ที่ปลอดภัยเยี่ยมขึ้นนะครับผมเพราะว่าระบบเดิมเนี่ยจะต้อง ไม่ปลุกคนในรถมาช่วยล็อกประตูประมาณนี้นะครับแล้วกลับมาก็ต้องให้เขาปลดล็อกให้อีกซึ่งมันจะวุ่นวายเพราะว่าจะต้องเสียบกุญแจคาเอาไว้ที่ ตัวเบ้ากุญแจนะครับแต่ระบบใหม่นี้เราสามารถทำงานอิสระได้เลย ครับผม ฟังก์ชันล็อกอัตโนมัติขณะที่ขับขี่รถยนต์สำหรับบางรุ่นที่ไม่มีถ้าติดตั้งระบบ Push Start ไปแล้วก็จะมีล็อกอัตโนมัติหลังจากที่รถได้เคลื่อนที่ออกไปแล้วก็เหยียบเบรกครั้งแรกหลังจากปล่อยเบรกก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมแล้วจะล็อกซ้ำกรณีถ้าเกิดมีคนผู้โดยสารลงจากรถแล้วก็มีการปิดประตูอีกครั้งหนึ่งระบบเซ็นเซอร์ก็จะล็อกอัตโนมัติให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ความปลอดภัยตรงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะปลดล็อกหลังจากที่เครื่องยนต์ดับลงไปนะครับผมมาดูฟังก์ชันการใช้งานอีกอย่างที่ได้ความสะดวกสบายก็คือ ลูกค้าสามารถจอดรถ ในตำแหน่งเกียร์ N ได้เลยนะครับก็คือ เพื่อที่สำหรับที่จะเข็นได้ อ่าแล้วก็เราสามารถดับเครื่องยนต์ได้เลย นะครับกดดับเครื่องยนต์ได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องโดนบังคับไปตำแหน่ง P แล้วก็กด Shift Lock เพื่อที่จะเอารถให้มันเข็นได้อันนี้ก็คือได้ความสะดวกสบาย เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับการติดตั้งตัวระบบ Keyless นะครับผม ระบบ Keyless ข้อดีของเขาคือ สามารถมีโหมดสั่งสตาร์ทในระยะไกลได้ด้วยนะครับผม ช่วยให้ เราสตาร์ทรถอุ่นเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ไว้หลังจากในการเดินทางเราก็ค่อยมาเปิดรถแล้วก็เข้ามาเดินทางได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทนอกรถเดี๋ยวผมจะ test แล้วก็ insert เข้าไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการเปิดประตูสไลด์ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับอ่าเราก็แค่ถ้าเกิดรถอยู่ในสถานะที่ unlock อยู่ก็สามารถใช้งาน เปิดประตูสไลด์ด้านข้างได้นะครับก็คือกดคลายล็อกนะครับ ก็สามารถเปิดประตูสไลด์ด้านซ้าย ครับผม แล้วก็สั่งปิดก็เหมือนเดิมนะครับ คือก็คือกด คลายล็อกสองครั้ง ส่วนประตูด้านขวา จะ เป็นการกดปุ่มกลางค้างเอาไว้ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับกดค้างไว้ สามถึงห้า วินาที ก็จะสไลด์ออก สั่งปิดก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ กดค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีก็จะสั่งปิด ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับรีโมทตัวหนึ่งสามารถทำงาน cover ทั้งหมดเลย อ่าเดี๋ยวเราไปดูโหมดสั่งสตาร์ทกันนะครับผมอ่าผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนกันแล้วกัน ดับเครื่องยนต์ก็คือแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดดับเลยนะครับขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่มือไปโดนหรือว่าเด็กไปโดนไม่ดับนะครับจะดับต่อเมื่อเราจงใจดับรถจริงๆก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดดับ อ่าอันนี้คือเครื่องยนต์ดับแล้วนะครับผมโหมดสั่งสตาร์ทก็ใช้งานง่ายนะครับผมก็เพียงแต่แค่กดตัวล็อกค้างเอาไว้ สามถึงห้า วินาทีไม่ต้องปล่อยครับให้ไฟแดงกดค้าง อ่าครับเครื่องยนต์ติดแล้ว ง่ายดายนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้ว สามถึงห้า วิระบบ switching ของกล่องก็จะไปปลดให้ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้วก็อุ่นแอร์ให้เรานะครับผมขณะที่เราสั่งสตาร์ทรถยังล็อกอยู่นะครับ ถ้ามีการเปิดรถเข้ามารถจะดับทันทีและกันขโมยจะร้องติดตั้งระบบ Push Start กับทางร้านนะครับก็จะได้ระบบ Security เกี่ยวกับประตูเซ็นเซอร์ทั้งหมดทั้งห้าบาน รวมทั้งระบบ ตัวไซเรนมีไซเรนเตือนเวลากันขโมย ฟังก์ชันพวกนี้จะได้มาครบทั้งหมดนะครับใน ระบบติดกับทางร้านนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันของตัวท็อปเขานะครับสามารถ รีโมทหนึ่งตัวทำงานได้ cover ทั้งหมดเลยนะครับผม วันนี้ก็ฝากรีวิวสั้นๆเอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับ ตัว Toyota Estimate ตัวนี้นะครับผมมาติดตั้งเป็นระบบ Push Start ระบบ Keyless นะครับแล้วก็เป็นรีโมท Smart Key สามารถสั่งสตาร์ทระยะไกลได้นะครับผมชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดต้องการติดต่องานอยากจะติดตั้งก็ผมจะมีลิงก์แล้วก็ add ไลน์เข้ามานะครับจะตอบได้ไวกว่านะครับผมก็เดี๋ยวมาคุยกันช่วงโปรโมชั่นก็จะมีโปรโมชั่นเป็นช่วงๆนะครับลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ลากันด้วย Toyota Estima ตัวนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ